ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นแบบจุดจบของความรักของผมกับเขา ก็เป็นลาเวนเดอร์ก็เป็นดอกไม้ที่ค่อยๆเหี่ยวเฉาลงไปแล้วก็ตายไปครับผมใช่เป็น MV ที่ผมลำบากที่สุดแล้ว สวัสดีครับ Patrickananda นะครับจากค่าย Drum Recording นะครับผมในเครือ Warner Music Thailand ครับผม ครับก็ล่าสุดเพิ่งปล่อยLavender ไปนะครับซิงเกิลล่าสุดก็เป็นเพลงที่3แล้วก็ครึ่งทางแล้วก็จะเหลืออีกประมาณ 3-4 เพลงครับที่จะปล่อยปีหน้า เป็นเพลงที่ผมเรียกว่าส่วนตัวมากๆเลยแล้วกันจริงๆก็ส่วนตัวทุกเพลงเพราะผมแต่งเพลงจากแบบเรื่องราวของผมหมดเลยกับความรักที่ผมมีกับคนคนหนึ่งแล้วกันผมพูดอย่างนี้แล้วกัน Lavender ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นแบบจุดจบของความรักของผมกับเขาใช่ไหมฮะซึ่งผมจะเขียนเพลงนี้ในมุมมองของเขาเหมือนแบบเอา perspective ของเขามุมมองของเขาเนี่ยมาเขียนเป็นเพลงของเราเอง คือผมอยากมีเพลงที่เป็นชื่อดอกไม้เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าดอกไม้กับความรักมันเหมือนกันตรงที่มันมีโคจรของมันใช่ไหมมี cycle ของมันความรักก็เหมือนกันก็มีวันที่เราเจอกัน everyday ใช่ไหมเพลงแรกอยากเจอทุกวันอะไรอย่างนี้สุดท้ายถ้าไม่ได้แบบว่าได้อยู่กันนานก็ต้องมีจุดจบก็เป็นลาเวนเดอร์ก็เป็นดอกไม้ที่ค่อยๆเหี่ยวเฉาลงไปแล้วก็ตายไปครับผม ก็เหนื่อยที่สุดแล้วครับใช่เป็น MV ที่ผมลำบากที่สุดแล้ววิธีการถ่ายของมันมันเป็นแบบเป็น long take ใช่ไหมซึ่งวันนั้นถ่ายไปประมาณ30 take ได้ก็ที่เห็นผมวิ่งตามรถ take นึงก็น่าจะประมาณแบบเกือบโลนึงได้ครับไปถ่ายที่ลพบุรีแถวๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ร้อนด้วย จริงๆในอัลบั้มนี้ก็เหมือนได้ลองทำทุกแนวเลยที่ผมอยากทำนะฮะ3เพลงที่ปล่อยไปก็ไม่เหมือนกันสักเพลงเลยนะไม่ว่าจะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่า Oasis แล้วก็มา Lavender ก็คือเนื้อหาก็ไม่ได้เหมือนกันเลยแล้วก็ดนตรีก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยซึ่งอีก3เพลงที่เหลือก็ไม่ได้เหมือน3เพลงนี้เช่นกันครับผมเหมือนได้ลองทำทุกอย่างเลยที่อยากลองทำมานานแล้วก็ได้ลองทำในอัลบั้มแรกครับผม จริงๆผมแบบสนใจการกำกับหนังมาตลอดอยู่แล้วครับตั้งแต่มหาลัยแล้วกันแต่ตอนนั้นคือได้ทำแค่เป็นโปรเจกต์เล็กๆอะไรเงี้ยฮะซึ่งเราก็เป็นคนเขียนบทเป็นคนกำกับอะไรอย่างงี้ คือเป็นคำถามที่ผมโดนถามตลอดผมจะคือแรกๆผมจะเขินที่จะตอบว่าแบบผมอยากเป็นที่หนึ่งแล้วกันผมพูดอย่างนี้แล้วกันใช่ซึ่งแรกๆผมก็เขินๆตอนนี้ผมก็เขินอยู่นะแบบว่าเราก็พัฒนาตัวเองได้ขึ้นมาได้เรื่อยๆผมว่าวันนึงมันอาจจะใกล้เคียงกับความฝันของเราขึ้นไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆใช่ ก็ครับผม Patrickananda นะครับขอฝากเพลง Lavender นะครับซิงเกิลล่าสุดแล้วก็เพลงต่อๆไปที่จะมาเร็วๆนี้ด้วยนะฮะไม่นานได้ฟังกันแน่นอนสำหรับ EP แรกของผมนะครับ Lavender ครับผม